สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนแนวทางการวิเคราะห์กราฟนะคะ ตามเทคนิคครูเปิ้ลนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการออกออเดอร์หรือถือออเดอร์ของตัวเองนะคะ ก็เป็นแนวทางแนวทางหนึ่งนะคะ ในกรณีถ้าเกิดว่าเราเทรดผิดทางเราก็สามารถที่จะยอม cut ณจุดจุดนั้นได้นะคะ ไม่ต้องถือจนพอร์ตแตกนะคะ อันดับแรกเลยก็อยากให้ตั้งค่ากราฟตามนี้นะคะ ตามนี้เลย ตามนี้นะคะก็จะมี เอ็ม เอ ห้า เอ็ม เอ เอ็ม เอ ห้า นะคะ จะเป็นเส้นสีเขียวนะคะ เอ็ม เอ สิบสี่ จะเป็นเส้นสีแดง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ครูดูเลยก็จะเป็นแท่งสีม่วงนะคะ ก็เดี๋ยวลองตั้งค่าตามนะคะ ส่วนรายละเอียดย่อยๆในส่วนของ Indicator นี่นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งให้ในกลุ่มนะคะ แต่ก็มีในโน้ตอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูแล้วก็ตั้งค่าตามได้นะคะ วิธีการวิเคราะห์กราฟของครูนะคะ ก็จะดูจากเส้นเขียวแดงตัดกันนะคะ แล้วก็กรอบ Bollinger Band ก็คือกรอบเส้นสีเหลืองนี้นะคะ เป็นกรอบ Bollinger Band หรือบางคนอาจจะตั้งสีอื่นอะไรก็แล้วแต่สามารถตั้งได้ตามใจชอบนะคะ กลางวันของครูก็จะเป็นสีน้ำเงิน ถ้ากลางคืนพื้นหลังมันเป็นสีดำครูก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ ก็ทีนี้เราก็จะดู Bollinger Band ประกอบนะคะ บี บี เนี่ยนะคะ แล้วก็เส้นเขียวแดง เส้นเขียวแดงดูยังไง คือดูที่เส้นตัดนะคะ คือดูที่เส้นตัด เส้นแดงเขียว เขียวแดงนี่ตัดกัน ถ้าตัดกัน แล้วแท่งม่วงขึ้น แสดงว่ากราฟจะขึ้น ถ้าตัดขึ้นมันจะขึ้น ถ้าตัดลงกราฟก็จะลงนะคะ มันจะลงประมาณ ถ้าตัดปุ๊บกราฟ มันจะลงมาประมาณ หนึ่งถึงสอง แท่งนะคะ ที่จะลงแรงๆเลยนะคะ อ่ะ อย่างชุดนี้นะคะ อย่างชุดนี้กราฟก็มีโอกาสที่จะลงมานะคะ ที่จะลงมาถึงเส้นนี้นะคะ ถ้าตัดกันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า ตอนเนี้ย เอ็ม ห้า มันเป็นท่อขึ้นไป อย่างที่ครูบอกว่าท่อมันเป็นยังไง ให้ดูเส้นสีเหลืองกับเส้นสีเขียวนี้นะคะ ดูเส้นสีเหลืองนี้นะคะ กับเส้นสีเขียว มันจะขนานกันขึ้นไปแบบนี้นะคะ ทีเนี้ยกราฟมันจะวิ่งไม่หลุดเส้นสีม่วง เอ้ย เส้นสีเขียวนะคะ กราฟมันจะไต่ตามกรอบของเส้นสีเขียวไปนะคะ คู่ขนานไปกับขอบโบลิ่งแบน เส้นสีเหลืองนะคะ มันก็จะไต่อยู่แบบนี้ ในกรณีที่กราฟเป็นแบบเนี้ย อันนี้ในแท่ง เอ็ม ห้า แท่งเนี้ย เอ็ม ห้า เนี่ย มัน มันก็จะมาชนเส้นนี้นะคะ แล้วก็ดีดขึ้น ดีดขึ้นมาถึงแนวนี้ มันก็จะไต่ขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะมากด sell ที่ เอ็ม หนึ่ง อย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่กราฟจะดีดขึ้นไป เพราะว่ามันอยู่ในกรอบของ เอ็ม ห้า เห็นไหมคะ มันอยู่ในกรอบของ เอ็ม ห้า อยู่ เพราะฉะนั้นในแท่งเนี้ยเรายังไม่ควรเล่น sell นะคะ ทีนี้กราฟจะขึ้นไปถึงไหน มาดูที่ เอ็ม สิบห้า อ่า อันนี้ เอ็ม สิบห้า เห็นไหมคะว่า ที่ครูนั่นเส้นไว้เห็นไหมคะ มันจะเป็นเส้นขนานแบบนี้ขึ้นไประหว่างเส้นสีเขียวกับกรอบ Bollinger Band กราฟมันจะไม่หลุดกรอบนะคะ ในกรณีที่เป็นเทรนขาขึ้น เป็นเทรนขาขึ้นของ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า นะคะ แล้วทีเนี้ย เอ็ม หนึ่ง มันก็จะย่อตามกรอบพวกนี้ ย่อขึ้นลงขึ้นลงตามกรอบของเส้นขนานของ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า นะคะ กราฟมันก็จะเป็น pattern เดียวกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เมื่อเส้น เอ็ม สิบห้า ตัดกัน เห็นไหมคะ เอ็ม สิบห้า ตัดกันตรงนี้ อ่า เดี๋ยวครูจะให้ดูว่า อ่า น่าจะเห็นเนาะตรงนี้นะคะ เส้นเขียวแดงเนี่ย ตรงนี้นะคะ เอ็ม สิบห้า ตัดกัน ก็แสดงว่ากราฟจะขึ้นนะคะ ที่ time frame เอ็ม สิบห้า กราฟจะขึ้น แล้วทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นท่อแบบนี้ มันก็จะขึ้นไปแบบนี้ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ควรเล่นหน้า sell นะคะ ย่อ buy อย่างเดียว ในกรณีกราฟเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครติด sell บริเวณนี้นะคะ ถ้าใครติด sell ติด sell บริเวณนี้ ถ้ากราฟ อ่า ถ้าเส้นตัดเขียวแดงตัดกันเมื่อไหร่ เราควรจะ cut นะคะ เราควรจะปิดออเดอร์ ไม่ควรถือนะคะ เราควรจะปิดออเดอร์นะ ไปดูที่ เอ็ม ห้า ก็ได้ค่ะ เพราะว่า เอ็ม ห้า มันจะเกิดก่อน เอ็ม สิบห้า มันจะเกิดประมาณช่วงนี้เห็นไหมคะ ถ้า M เอ็ม สิบห้า มันตัดกันประมาณ ประมาณช่วงนี้เนาะ อ่ะ ครูขีดเส้นไว้ แต่ เอ็ม ห้า อ่ะ เอ็ม ห้า มาดู อ่ะ กราฟตัดกันตั้งแต่โซนนี้ ถ้าตัดกันปุ๊บ เรายังถือออเดอร์ ถ้ากราฟเป็นท่อขึ้นไปแบบนี้ หรือเป็นเส้นขนานขึ้นไปแบบนี้ ไม่ควรถือค่ะ ควรปิดและออกเล่นหน้าใหม่ คือเล่นหน้า buy นะคะ ไม่ควรเล่นหน้า sell อันนี้พอเข้าใจเนาะ แล้วแท่งม่วงเราก็ดูประกอบ ทีเนี้ยแท่งม่วงเห็นไหมคะว่าแท่งม่วงเนี่ยยังอยู่โซนบนอยู่ ก็คือเราไม่ควรเล่นหน้า sell เด็ดขาดนะคะ เอามาดู เอ็ม สามสิบ นะคะ เอ็ม สามสิบ ตอนนี้ เอ็ม สามสิบ มันตัดแล้ว confirm buy ขึ้นต่อนะคะ เส้นเขียวแดง เอ็ม สามสิบ confirm buy ขึ้นต่อ ตอนนี้เรายังไม่เล่นหน้า sell เพราะว่าแท่งสีม่วงเกิดขึ้นแท่งที่สามแล้วนะคะ ตั้งแต่เส้นตัดมาเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นยาวถือยาว สำหรับคนที่จะเล่นยาวถือยาว ถ้าเกิดว่าเกิดแท่งม่วงขึ้นมาแท่งแรกหรือเกือบจะขึ้นแท่งแรกเนี่ย แล้วเกิดเส้นตัดที่ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เราสามารถเข้า buy ตรงจุดนี้แล้วถือยาวๆได้เลยนะคะ ประมาณ สองสาม แท่งของแท่ง เอ็ม สามสิบ นะคะ ทีนี้กราฟจะไปถึงไหนให้เราไปดูที่ time frame ใหญ่ ขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็น time frame เอช วัน นะคะ เอช วัน ทีนี้กราฟจะขึ้นไปไหน ไปดูที่กรอบ บี บี เลยค่ะ อ่ะ ทีนี้เราตีไว้เลยว่ากรอบ บี บี จะถึงเส้นนี้นะคะ อันนี้เป็นแนวต้านของเราของ time frame ใหญ่ ก็มองว่า ตอนเนี้ยกราฟน่าจะขึ้นมาถึงที่ สองหกสี่ห้า เราตีไว้ก่อนนะคะ แล้วมาดูว่าเกิดเส้นตัดที่ เอช วัน ทีนี้กราฟเปลี่ยนเทรนขึ้นแล้วค่ะ กราฟเปลี่ยนเทรนขึ้นแล้ว ไม่ควรเล่นหน้า sell นะคะ ถ้าจะ sell ให้ไป sell ที่ สองหกสี่ห้า ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาดู time frame ใหญ่อีก H เอช สี่ อ่ะ มาดู เอช สี่ นี่คือมันปิดแล้วนะคะ กราฟไม่ชี้ขึ้นไปข้างบนแล้ว ไม่ปิดแล้ว แต่ทีเนี้ยมันยังขึ้นไม่สุด มันน่าจะขึ้นมาชนแนวนี้พอดีเลยกับ เอช วัน ที่ครูขีดไว้เนาะ เอช วัน นี้น่าจะขึ้นมาชนแนวนี้หรือแนว สองหกห้าสาม อันนี้เป็นการตีแนวรับแนวต้านของ time frame ใหญ่ที่ครูตีส่งให้ทุกวันทุกวันนะคะ ก็จะวิเคราะห์แบบนี้ แล้วทีนี้มาดูว่า time frame day time frame day นะคะ time frame day ตอนนี้กราฟขึ้นมา หลุดขึ้นเส้นแดงขึ้นมานะคะ ก็มีโอกาสขึ้นไป แต่ว่า time frame week อ่ะ week ทีเนี้ย week เนี่ย เส้นเขียวมันจะอยู่ตรงโซนนี้พอดีนะคะ โซนนี้ มันอาจจะมาชนเส้นเขียวแล้วเด้งลงมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุด sell จุดสำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นแนวต้านของ week นะคะ แนวต้านของ week นะคะ แล้วแท่งม่วง แท่งม่วงของ week เนี่ย เป็นแท่งที่สอง เป็นแท่งที่สอง ที่กราฟสามารถที่จะลงต่อได้ มาถึงนี้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อย่าไว้ใจนะคะ อย่าเพิ่งวางใจว่ากราฟจะขึ้น ก็ให้มองว่าถ้ากราฟขึ้นมาชนจุดนี้ อาจจะมีแรง sell เทขายลงมาเลยก็ได้นะคะ แรง sell เทขายลงมา หรือสัปดาห์นี้ปิดเขียว แต่สัปดาห์หน้า จะมีแรงเทขายลงมา เพราะเส้นเขียวแดงจะประจบกันนะคะ ก็ไม่เชื่อก็เดี๋ยวลองดู ลองดูสัปดาห์หน้านะคะ ว่ากราฟเส้นตรงนี้จะเป็นยังไง เราสามารถวิเคราะห์แบบเนี้ยได้ในทุก time frame แล้วมันจะเป็น pattern เดียวกันนะคะ อ้าว มาดู time frame month time frame month ตอนนี้มันยังไม่หลุดนะคะ มันยังไม่หลุดแนวนี้นะคะ ถ้ามันเนี่ยปิดนี่ได้นะคะ ถ้าถ้ามันปิดแนวนี้ได้ หรือลงต่ำมาถึงแนวนี้ได้ นี่คือแบบเป็นเทรนลงทันทีนะคะ ต้องดูว่ามันเดือนเนี้ย อีกสิบกว่าวันเนี่ย ถ้ากราฟลงมาปิดแนวนี้ได้นะคะ แล้วมาขึ้นแนวขึ้นแบบแท่งใหม่ต่ำกว่าเส้นเขียวนี้ มองลงยาวมาถึงนี่เลยนะคะ มองลงยาวมาถึง สองพันสามร้อย เลยนะ เพราะว่าสโต สโตตัดลงแล้วก็มีแรง sell อยู่นะคะ ตอนนี้แรงแรง sell ก็มาจาก time frame week ที่แท่งสีม่วงนะคะ แท่งสีม่วงก็บ่งบอกว่ามีแรง sell อยู่นะ เออ แรง sell มีอยู่นะ แต่จะเทตอนไหนเท่านั้นนะคะ ทีนี้ก็มองว่า แนวนี้เนาะ เอาเราตีไว้ว่าคือแนวเนี้ยคือแนวรับแนวต้านสำคัญนะคะ ถ้าแถวแนวนี้หลุดไปก็มองนี่เลยค่ะ แนวต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูที่ time frame ย่อยๆเอาอีกทีนึง อ่ะ มันก็ไม่มีอะไรยากนะคะ เราจะดูแท่งม่วงประกอบนะคะ กับเส้นตัด เราจะดูได้ยังไงว่า เฮ้ย เราควรจะ buy หรือ sell ควรจะ buy ต่อหรือ sell ต่อ อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าในกรณีแบบนี้อย่างที่ครูบอก ถ้าเกิดว่า อ่า เส้นเขียวแดงตัดกัน เส้นเขียวแดงตัดกัน อันนี้เป็น time frame week เนาะ มันตัดกันตั้งแต่นู้น ตั้งแต่กี่ week มาแล้วก็ไม่รู้ เนี่ย เส้นเขียวแดงตัดกันปุ๊บ เส้นเขียวแดงตัดกัน มันก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้น แล้วแท่งม่วงขึ้น อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจะถือ buy เนี่ย เราคือถือได้ยาวๆเลยนะคะ ตอนเนี้ยมันลงอยู่ <laughs> เราสามารถที่จะถือ sell ได้ยาวๆได้เหมือนกันนะคะ ถามว่ามีโอกาสขึ้นไหม ตอนนี้ คิดว่ายังไม่ขึ้นนะคะ คิดว่ายังไม่ขึ้น เพราะว่าแท่ง แท่งวีคนี่คือยังลงอยู่ยังไม่ขึ้น ถ้าขึ้นก็อาจจะไปแนวเดิม แต่ไม่น่ามากกว่าเดิมนะคะ แต่ครูคิดว่าไม่น่าผ่านโซนนี้ อ่ะเดี๋ยวมาวิเคราะห์กราฟต่อกันเนาะ มา มาลองวิเคราะห์กราฟต่อกันก็คือ ครูจะดูเส้นม่วง แท่งสีม่วงกับเส้นเขียวแดงเป็นหลักนะคะ ครูจะสอนให้ดูที่ time frame เอ็ม ห้า เนาะ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า แล้วไปดูที่ time frame ใหญ่ว่า time frame ใหญ่ไปทิศทางไหน ทีนี้เรามามองว่า time frame ใหญ่เนี่ย อย่าง time frame ใหญ่เนี่ย อ่า แท่งม่วงขึ้นแท่งแรกนะคะ แท่งม่วงขึ้นแท่งแรก เราก็สามารถที่จะมอง buy นะคะ มองเล่นหน้า buy ย่อ buy ย่อ buy อย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนเทรนเมื่อไหร่ที่ time frame เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า อย่างนี้นะคะ เราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่า เฮ้ย มันถึงแนวรับแนวต้านตรงไหนนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย เอ็ม ห้า อย่างเงี้ย อย่างที่ครูบอกว่ามันจะไต่ไปเรื่อยๆ เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันเป็นคู่ขนานไปแบบนี้เห็นไหมคะ มันเป็นคู่ขนานไปแบบนี้ระหว่างเส้น Bollinger Band กรอบบนกับเส้นเขียว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแนวลง เป็นเทรนลง มันก็จะเป็นท่อคู่ขนานแบบนี้ขึ้นไปนะคะ ลงมาแบบนี้เหมือนกัน เราก็จะเทรดตามนี้นะคะ เราก็จะเทรดตามนี้ ตามกรอบของเส้นเขียว เส้นเขียวกับเส้นกรอบ Bollinger Band นะคะ เนี่ยมันก็จะไต่ไปแบบนี้ อย่างที่แอด อย่างที่ครูบอกก็คือว่าอย่าสวนเทรนนะคะ ในกรณีที่จะสับเอา rebate นะคะ สับเอา rebate ที่ครูบอกว่าให้รอจังหวะเข้า ให้รอจังหวะเข้าอย่างเข้าที่ เอ็ม หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ รอจังหวะเข้าที่ เอ็ม หนึ่ง เมื่อกราฟตัดขึ้นปุ๊บ ให้เราสับพร้อมกับแท่งสีม่วงขึ้นมา อย่างกรณีชุดนี้เนาะ อ่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูอ่าน อ่ะ อย่างกรณีชุดนี้นะคะ อ่ะ อย่างกรณีชุดนี้ มันเกิดเส้นตัด อ่ะชุดนี้นะคะ มันเกิดเส้นตัดที่ เกิดเส้นตัด อันนี้นะคะ เขียวแดงตัดกัน และแท่งม่วงขึ้น ในกรณีแบบนี้ ถ้าตัดกัน แล้วขึ้นพร้อมกัน กราฟจะขึ้นแรงนะคะ กราฟจะขึ้นแรง จะขึ้นตามเทรนของมันเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันสวนทางกัน มันก็จะมีโอกาสย่อขึ้นย่อลงนะคะ แต่กรณีที่เกิดว่ามันขึ้นแบบนี้พร้อมกัน กราฟจะขึ้นแรง แล้วก็เป็นท่อแบบนี้นะคะ เป็นท่อแบบนี้ขึ้นไปนะคะ แบบนี้เราสับตามได้เลยนะคะ ในกรณีที่เราจะสับนะคะ เป็นเทคนิคสับทำกำไรขอในเทคนิคสับทำกำไรเอาริเบตนะคะ ก็สามารถที่จะเล่นตามกรอบนี้ได้เลยนะคะ ให้รอจังหวะเข้าให้ดีนะคะ รอตามเทรนดีกว่า เส้นนี้ตัด เส้นนี้ขึ้นนะคะ และเกิดท่อแบบนี้ ให้เราสับตามได้เลยค่ะ สับตามได้เลย เราสามารถออกไม้ได้เยอะนะคะ พอมันถึงตรงนี้แสดงว่ากราฟมันต้องชนแนวใดแนวหนึ่งของ M ใหญ่ ก็คืออันนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง นะคะ ทีนี้เราก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยมันหยุดเพราะอะไร ต้องไปดูว่ามันชนแนว เอ็ม ห้า ตรงไหนนะคะ ก็ต้องไปดู เราก็จะหยุดตรงนี้ แล้วหาแนวเข้าใหม่ ถ้า เอ็ม ห้า ขึ้นแบบนี้ ถ้า เอ็ม ห้า ขึ้นแบบนี้เหมือนกัน มันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุก time frame นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกทุก time frame เลย มันก็จะไล่ time frame ไปเรื่อยๆ ถ้า M ใหญ่ตัดขึ้น เอ็ม ห้า M พวกนี้มันก็จะขึ้นตามไต่กรอบตามไปเรื่อยๆ มันจะไล่ไล่ไปเป็นขั้นบันไดแบบนี้ไปนะคะ อันนี้น่าจะพอเข้าใจอยู่เนาะ อันนี้คือขอสรุปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจหรือยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังเพิ่มเติม คือเทคนิค indicator อันเนี้ยคือมันไม่ยากนะคะ ไม่ต้องไปตีอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องไปวัดฟีโบ ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ เส้นตัดดูกรอบดูเส้นเขียว ดูแท่งม่วง เราก็จะรู้เทรนนะคะ เราก็จะรู้เทรนนะคะ อย่างที่ว่า อ่ะ อ่ะ มีคำถามอีกคำถามหนึ่ง อย่างที่ว่า เอ๊ะ ทำไมมันจะลง แล้วทำไมมันไม่ลง ทำไมมันไม่ลง อ่ะ มันไม่ลงเพราะอะไร อ่ะ อย่างนี้นะคะ อ่ะ อย่าง เอ็ม ห้า เนี่ยเนาะ เอ็ม ห้า เนี่ย มันชนแนวรับ อ่า เอ็ม ห้า เนี่ย ช่วงโซนเนี้ย มันเหมือนมันจะหลุดลงใช่ไหมคะ มันเหมือนมันจะหลุดลง แต่มันไม่ลง มันไม่ลงเพราะว่า เอ็ม สามสิบ มันกำลังจะขึ้นนะคะ เอ็ม สามสิบ มันกำลังจะขึ้น มันก็จะย่อลงมาชน ลงมาชนเส้น เอ็ม สามสิบ แล้วมันก็ดีดขึ้น เพราะฉะนั้นเรายังไม่ควรที่จะเล่นหน้า sell นะคะ ให้ไปดู time frame ใหญ่ประกอบ โอเคเนาะ เฮ้ย มันจะลงทำไมไม่ลงแท่งหลอกเงี้ย อือหือ มันก็จะมีแท่งหลอกก็มี แต่ให้เราไปมองที่ time frame ใหญ่ ว่าทิศทาง time frame ใหญ่จะไปทางไหนนะคะ อ่า โอเค คลิปนี้ขอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะส่งไม่ได้ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทำกำไรกันได้เยอะๆนะคะ สู้ๆ ปั่นรีเบทเอามาเป็นทุนต่อทุนเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ